สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดสอนใจมาฝากกันค่ะ ภรรยาเป็นโรคร้าย สามีจึงหาผู้หญิงใหม่มาเพื่อบังคับให้หย่า แต่หลังจากรู้ความจริงสามีถึงขั้นเป็นลม เมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ต่างประเทศได้เปิดเผยเรื่องราวของชาวเน็ตท่านหนึ่ง โดยเรื่องราวมีอยู่ว่า ฉันแต่งงานกับสามีมาเกือบ5 ปี ตั้งแต่เรารู้จักกันจนแต่งงาน เราสองคนรักกันมากๆ แต่เมื่อไม่นานมานี้ด้วยเหตุผลหลายอย่าง ชีวิตหลังการแต่งงานของเราสองคนเริ่มมีปัญหากัน จนถึงขั้นต้องหย่าขาดกัน สามีเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว ส่วนฉันก็เป็นลูกคนเดียวของครอบครัวฉันเช่นกัน ซึ่งเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน และมีฐานะเท่าเทียมกัน เราสองคนรู้จักกันในตลาด ชอบกันตั้งแต่แรกพบก็ว่าได้ พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็รู้สึกพอใจกับเรา ในตอนแรก สามีชวนฉันออกไปเดท ฉันยังรู้สึกอายนิดๆ เราได้ใช้เวลา2 ปีกว่าเป็นแฟนกัน เพื่อทำความรู้จักกัน หลังจากนั้นเราก็แต่งงานกัน ในช่วงแรกๆ ฉันก็เหมือนคู่บ่าวสาวโดยทั่วไป รู้สึกมีความสุขมากๆ เพราะว่าพ่อแม่ของสามีไม่มีลูกสาว พวกเขาทำดีกับฉันอย่างกับลูกสาวแท้ๆ ฉันรู้สึกโชคดีและพอใจกับชีวิตของตัวเอง ขนาดเพื่อนของฉันหลายคนยังได้พูดว่า ฉันได้สร้างบุญไว้เยอะเมื่อชาติที่แล้ว ชาตินี้ถึงได้โชคดีเหลือเกิน ฉันก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคดี ถึงได้มีชีวิตที่มีความสุขแบบนี้ทุกวัน อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครจะโชคดีตลอดทั้งชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เมื่อใช้ชีวิตดีๆไปสักพัก ก็ต้องเจอชีวิตที่ยากลำบากด้วย แป๊บเดียวเวลา3 ปีก็ผ่านไปแล้ว พ่อแม่ของสามีอยากอุ้มหลานชายมากๆ ฉันกับสามีจึงตัดสินใจจะมีลูกกัน ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่ใครจะไปรู้ว่าเวลาผ่านไปครึ่งปี ฉันก็ไม่มีอาการท้องใดๆเลย ฉันโดนพ่อแม่ของสามีเร่งตลอด สามีก็เริ่มวิตกกังวลมาก นานวันเข้า ฉันรู้สึกได้ว่าสามีเปลี่ยนไป เขาเริ่มไม่กลับบ้านในตอนกลางคืน เวลาซักผ้าให้เขา ฉันพบว่าเจอเส้นผมยาวติดบนเสื้อผ้าของเขา ฉันไว้ผมสั้น มันต้องเป็นเส้นผมของผู้หญิงคนอื่นแน่นอน เขาต้องแอบมีผู้หญิงคนอื่นข้างนอกแล้วล่ะ ฉันจึงตัดสินใจจะหาเวลาคุยกับเขา หรือไม่ก็หย่าเลยดีกว่า แต่ต่อมาสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น และทำให้ฉันเปลี่ยนใจเพื่อมีลูกกัน ฉันกับสามีไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล แต่ไม่คาดคิดสามีถูกตรวจพบเจอว่าเป็นมะเร็งปอด และเป็นระยะสุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ทำให้ฉันเลิกคิดเรื่องการหย่าร้าง เราสองคนแต่งงานกันเพราะความรัก ตอนนี้เวลาของเขาเหลือน้อยแล้ว ฉันอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้เขาเกิดความสงสัย ฉันบอกกับหมอไว้ว่าให้บอกเขาว่าฉันเป็นคนเป็นมะเร็ง ฉันบอกความจริงกับพ่อแม่ของสามี พวกเขารับไม่ได้และร้องไห้กันหนักมาก เราตัดสินใจกันว่าจะไม่บอกความจริงกับสามี และช่วยกันดูแลเขาให้ดี แต่ใครจะไปรู้ว่าสามีจะโหดร้ายกับฉันขนาดนี้ วันหนึ่ง เขาได้พาผู้หญิงกลับมาที่บ้าน และบังคับให้ฉันหย่ากับเขา เขาบอกกับฉันว่าฉันไม่สามารถให้ลูกกับเขาได้แล้ว และก็อย่าทำร้ายครอบครัวของเขาเลย พ่อแม่ของเขาหวังอยากได้หลานมานาน สักวันฉันก็ต้องตาย งั้นหย่าแล้วให้เขาไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นจะดีกว่า คำพูดของสามีทำให้ฉันเกือบช็อกเป็นลม ฉันนึกว่าฉันเป็นโรคนี้แล้ว สามีจะดีกับฉัน แต่ที่ไหนได้เขากลับเป็นคนใจร้ายกับฉันได้ขนาดนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ ฉันก็ไม่จำเป็นต้องทำดีกับเขาอีกแล้ว หลังจากทำเรื่องการหย่าร้างเสร็จสิ้น ผู้หญิงของสามีก็ปฏิบัติต่อฉันไม่ดี ฉันทนไม่ไหวจึงพูดความจริงออกมาว่า คนที่เป็นมะเร็งเป็นสามีนั่นเอง แล้วยังได้โชว์เอกสารต่างๆให้พวกเขาดู ดูเสร็จสามีก็เป็นลมจนนอนราบกับพื้น ฉันรู้สึกสะใจ เพราะฉันได้แก้แค้นแล้ว แต่ไม่นานฉันก็เริ่มรู้สึกเสียใจ เพราะผู้หญิงคนนั้นฟังแล้วตกใจ และรีบขึ้นรถแท็กซี่หนีหายไปทันที ในที่สุดฉันได้ส่งสามีไปที่โรงพยาบาล พ่อแม่ของสามีขอบคุณฉันมากๆ ฉันกำลังทำอะไรผิดหรือเปล่า ตอนนี้ร่างกายของสามีอ่อนแอมาก และผมร่วงจนหมด ฉันควรกลับไปหาเขา เพื่อดูแลเขาต่อหรือไม่ ฉันคิดและถามตัวเองตลอด ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืม แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ